คำถามยอดฮิตตอนไลฟ์สดนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองผมคือใครคะอาจารย์ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดให้นะคะ แต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนี้นะคะ ว่าตอนไลฟ์สดเนี่ยที่เราดูดวงกันมันมีพลังงานหลายพลังงานใช่ไหมคะ และคนที่ถามก็รวมกับพลังงานอื่นด้วย แต่การที่จะมุ่งตรงไปที่คนที่ถามเลยอะค่ะ มันต้องใช้พลังงานที่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ต้องเปิดตาที่ 3 ด้วย ซึ่งถ้าเกิดใครที่มีบุญสัมพันธ์กันกับอาจารย์นะคะ เวลาเปิดไพ่มาแค่ใบ2ใบ3ใบเนี่ย ก็จะมองเห็นแล้วว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคือใคร แต่ถ้าใครที่บุญไม่ได้สัมพันธ์กันกับอาจารย์นะคะ อาจารย์ก็ต้องเปิดไพ่หลาย ๆ ใบเนาะ เพื่อที่จะดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นมีพลังงานแบบไหน โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดไพ่กันเลยนะคะ ในคลิปนี้ ดูซิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณเบื้องต้นจะเป็นใครนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณในคลิปนี้นะคะ มีหลายองค์ ต้องบอกว่ามีหลายองค์แล้วก็จริงๆนะ หลายๆคนที่มาดูดวงนะคะ ก็คือมีหลายองค์จริงๆ เพราะทีนี้ค่ะไพ่ The Magician เนี่ยคือหมายถึงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณเนี่ยเป็นองค์ใหญ่นะ ไม่ใช่องค์เล็กธรรมดาค่ะ Temperance คือการเปลี่ยนผ่านของพลังงานค่ะ ในบางช่วงเวลาอาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์หนึ่งและในบางช่วงเวลาก็เปลี่ยนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์หนึ่งบางคนหนักกว่านั้นค่ะ เช้าสายบ่ายเย็นก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าท่านใดที่จะมาคุ้มครองคุณณเวลานั้น แต่ที่มองเห็นในตอนนี้ท่านที่เข้ามาดูในคลิปนี้อาจจะเป็นคนที่มีบุญสัมพันธ์กับอาจารย์นะคะ เพราะว่าอาจารย์เห็นเป็นบรรพบุรุษของคุณนะคะ ที่เป็นผู้ชายที่มีแบบขนลุก คือเป็นผู้ชายที่มีรูปร่างลักษณะผอมๆ ผิวสีดำแดงสองสีนะคะ แล้วก็ผมหยักโศกอะค่ะ ไม่ค่อยสั้นมากนะคะ ก็เขาคงอยากที่จะมาสื่อเนาะงั้นเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันต่อเลยดีกว่าว่าเขาอยากจะสื่ออะไร คือหัวข้อมันไหลมากเลยอะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณนะคะณตอนนี้ก็คือเห็นท้าวเวสสุวรรณนะในตอนแรกนะคะ แล้วก็มีพระราหูด้วยค่ะ แล้วก็มีเป็นเห็นเป็นนาจานะคะ โอเค มีเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะคะเปิดใหม่ได้ไพ่ Magician อีกแล้วนะคะ บรรพบุรุษของคุณที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ อยู่ในภพภูมิของเทพเทวดาอยากจะสื่ออะไรถึงคุณบ้างนะคะ เขาอยากให้คุณออกมาจากจุดที่คุณโทษตัวเอง หรือในจุดที่10ดาบค่ะ หรือในจุดที่คุณรู้สึกว่าความสำเร็จทางโลกของคุณเนี่ยมันยังไม่เพียงพอ แล้วกลายเป็นคุณเนี่ยบีบคั้นตัวเองอะค่ะ คือเป็นคนที่จะต้องพยายามกดดันตัวเองในทุกๆทาง ให้ตัวเองมีกินมีใช้ มีเกียรติมีศักดิ์ศรี <laughs> ไม่ใช่ คือให้ตัวเองมีกินมีใช้แล้วก็มีความอึดอัดอะคือต้อง active ตัวเองต้องถีบตัวเองขึ้นมาอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มีความเครียดทั้งในด้านความสัมพันธ์ด้วย ทั้งในด้านการงานด้วย ทั้งในเรื่องมิตรสหายรอบตัวค่ะ มีแต่คนรุมที่จะแบบ คือมันมีพลังงานลบพุ่งเข้ามาหาคุณอยู่ตลอดค่ะ เป็นความที่เหมือนจะอิจฉา แต่ว่ามันไม่ได้เป็นความอิจฉาแบบโจ่งแจ้งอะมันเป็นความแบบ มันเป็นพลังงานลบอะคือคุณรู้ตัวเลยนะว่ามีพลังงานลบหรือมีคนที่คิดไม่ค่อยดีกับคุณอยู่อะค่ะ คุณรู้ตัวแล้วแหละ แต่ว่าคุณก็ต้องเหมือนจำใจที่จะต้องอยู่ในสถานที่นั้น และคุณอาจจะกำลังคิดอยากที่จะหาทางอื่น หรือว่าอยากคิดที่จะย้ายไปที่อื่น ย้ายที่ทำงาน หรือว่าอยากกลับไปอยู่บ้าน อยากหางานอะไรที่มันเป็นอิสระมากกว่านี้ค่ะ สิ่งที่เขาบอกคืออยากจะให้คุณเนี่ยพยายามที่เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พยายามเชื่อมั่นในตัวเอง พยายามฟังเสียงรอบข้าง คือเป็นเสียงที่อยู่ในหัวของคุณเนี่ยแหละค่ะ อยากให้คุณอยู่ในที่ที่ค่อนข้างสงบเงียบ อาจจะไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิเลยนะคะ แล้วคุณจะได้รับการเชื่อมต่อจากบรรพบุรุษของคุณที่มาชี้แนะ บางคนอาจจะได้รับสื่อสารหรือข้อความจากในฝัน มาในรูปแบบของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ แต่พลังงานจะแตกต่างกันค่ะ พลังงานของบรรพบุรุษของคุณจะรู้สึกอบอุ่น จะรู้สึกแบบคุ้นเคย แต่ถ้าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ จะรู้สึกแบบมีความขลัง ถึงแม้จะอบอุ่น แต่มันรู้สึกยิ่งใหญ่มากกว่าค่ะ มันจะคนละฟีลกันเนาะ แล้วก็ใบแรกที่เปิดมาได้ The Tower ค่ะ เขาบอกว่าในตอนนี้ถึงแม้ว่าคุณน่ะคิดที่อยากที่จะทำอะไรหรืออยากที่จะออกงานในทันทีอะค่ะ ตอนนี้อย่าเพิ่งคิดแบบนั้น เพราะราชาเหรียญคือคนที่ต้องคิดให้นานก่อนที่จะลงมือทำ จะต้องมีการวางแผนให้รอบคอบ แล้วก็จะต้องมีความรู้สึกดีหลังจากที่วางแผนและดำเนินการแล้วเพราะความรู้สึกดีหลังจากที่วางแผนอย่างชาญฉลาดแล้ว จะทำให้ชีวิตของคุณประสบความสำเร็จ และคุณได้ก้าวหน้า ดูเหมือนว่าคุณอยากจะได้งานอิสระมากกว่างานอื่นนะคะ เนี่ยคือชัดเจนมาก คุณอยากจะได้เป็นงานอิสระ งานที่ไม่ต้องขึ้นอยู่กับใคร ไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับคนที่คุณไม่ชอบ และเป็นงานที่สร้างรายได้จากสิ่งที่คุณชอบ จากการมีเวลาว่างที่เหลือเฟือ จากการที่คุณมีเวลาทำทุกอย่างเป็นของตัวเอง บริหารจัดการเวลาได้ค่ะ เขาอยากบอกว่าอีกไม่นานนี้ค่ะ คุณจะได้ทำแล้วนะคะ ให้รอหน่อยวางแผนหน่อยค่ะ สิ่งที่เป็นอุปสรรคในตอนนี้คือหัวใจของคุณเองค่ะ ที่จะทำให้สิ่งที่คุณอยากจะทำมันรวดเร็วเกินไป และมันจะไม่ได้เกิดผลดีค่ะ สิ่งที่เกิดผลดีมากที่สุดคือความใจเย็นและวางแผนอย่างรอบคอบนะคะ เขาดูแลคุณอยู่เสมอ เขาอยู่ข้างๆคุณตลอด ไม่แน่ใจว่าคุณรู้จักคนคนนี้หรือเปล่า เพราะว่าเขามาสื่อโดยตรงกับคลิปนี้ <laughs> ถึงแม้จะไม่ได้เป็นคลิปที่เกี่ยวกับคนที่ล่วงลับไปแล้วหรือว่าคนที่จากไปอะไรอย่างเงี้ย แต่คือหัวข้อนี้เขามาสื่อนะคะ ถ้าเป็นบรรพบุรุษของคุณก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์ไว้นะคะ อยากจะบอกอะไรเขา เขารับรู้อยู่เสมอค่ะ และวันนี้เขาก็มาสื่อสารผ่านคลิปนี้เพื่อเป็นตัวกลาง